เราอยู่หน้า
นี่
งานหัวหินฟลิ้นสโตน
อ๋อบวกกระทิงกระติก
ครับคนนี้เปิด รายงานตัว
รายงานตัว
<laughs> ครับครับครับสวัสดีครับ ไปโอเคนี่เราจะเข้างานกันไปดูในงานกันว่ามีอะไรบ้างไปโอเคไปเดินเดินกันไป
กลุ่มกระทิงกระติกมา10 กว่าชีวิตวันนี้
<laughs> ตามมานะ อ่ะครับสวัสดีครับไป อ้าว อ้าวนี่เจ้าหน้าที่ด้วย <laughs> เจ้าหน้าที่ด้วยเดี๋ยวรายงานตัว
ครับ ครับผมโกพีทครับคุยเจ็ดครับ
อ๋อที่จัดงานไปนะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อที่จัดงานไปรับรื่นด้วยดี
รับลื่นครับพี่รับลื่น
โอเคเดี๋ยวเดินชมงาน
ครับ
เรื่อยๆ ครับ
กี่โมงนะ
ครับครับ
ไม่เอาไม่เอา
ยังไม่ให้ผมเลยเนี่ย
ไม่ได้มาด้วยวันนี้ลืม ไม่ได้ลืมอ่ะวันนี้ไปบริจาค
ไปเดินชมงานไปเรื่อยๆเดี๋ยว
ไม่รู้มาทำไมทุกงาน
<laughs> นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะกุยบุรีวินเทจนะ
กินกล้วยไหม
นี่กุยบุรีวินเทจบ้านเราครับกุยบุรีเหมือนกันครับ พี่น้องกันพี่น้องกัน คนกุยเหมือนกันครับ อ๋ออ่ะลุงเล็ก ไปแนะนำว่าทำอะไรกันบ้างเขาทำอะไรกันบ้าง เขาทำอะไรกันบ้างครับ
วันนี้พี่น้องชาวคลาสสิกมาเขียนป้ายลงสติ๊กเกอร์ติด
เขียนเพื่อว่าใครมามั่งมาเยี่ยมใช่ไหมครับ
ใครมา เป็นที่ระลึก นี่ น้องๆมาขายหมึกปั่น บทหมึกเมียรอนะชื่อร้านเขา
อ๋อเคยเจอกันแล้วโอเคงาน
งานก็บรรยากาศตรงนี้คนเริ่มไหลมาเยอะแล้วอ่ะเพราะว่างานพวกกันทั้งนั้น
อ๋อ เป็นร้าน มีขายอะไรด้วยข้างหลังมีขายอะไรด้วย
นี่ร้านอะไรของคุณชูวิทย์โอรสแม่กลองจัดงานเร็วๆนี่แหละ
นู่นอ๋อรถแม่กอง
นนเจ้าของ
อ๋อ ครับสวัสดีครับ
น้องๆน้องๆมาไหนกันเนี่ย
น้อง มาหัวหินอ๋อ
หัวหิน
ครับ กูคุณกูลิ้มอ้าวมากู คุณกู
พี่ขายของจริงเหรอ ไม่มาขายอย่างนี้หรือว่า
คุณกู กู
สวัสดีครับ
เพิ่งมา เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ผมมาพักแล้วครับ
มาพักแล้วอ๋อมาอยู่แล้ว
ดูแลคนแก่นี่แน่
อ๋อโอ้ย
ผมกลัวไม่ถึง
เหรอ
ครับ
ทำไมอ่ะ
กลัวอยู่ไม่ถึง
ไม่ถึง
ใช่กลัวอยู่ไม่ถึงหลานบวช
ไม่
วิทย์
โอ้ เอาหาครับเอาหาโฮเฮ
เฮ้ยไอ้ยงนั่งฝั่งนั้นเลย
เดี๋ยว ครับ
นั่งฝั่งนั้นเลย
เดี๋ยวมาคุยกัน
ได้ครับ
ครับกูนั่งไหนครับเนี่ย
เนี่ยผมอยู่นี่แหละ
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อนี่
ตรงคอนี่แหละ
โอเค ตอนนี้เป็นไงมั่งนะจ๊ะ บรรยากาศอ้าวสัมภาษณ์มั่ง โอ้ไม่ได้เลยเนี่ย นะรถเก่านะ รถเก่าแต่บิ้วใหม่ใช่ไหม ทักทายทักทาย
ด้านหน้าคือคนเริ่มมากันแล้ว
อ๋อคนเริ่มมากันแล้วตั้งกัน เริ่มบรรยากาศแดดร่มลมตก ครับ สวยสวยแดดร่มลมตก ไปสัมภาษณ์น้องกี้หน่อยเห็นน้องกี้แวบๆอยู่แถวไหน เจอน้องกี้ใส่สองเจอแล้วเจอคนสวยแล้วคนสวยในงานเลย อ่ะจ้าสวัสดีจ้า ครับ แนะนำตัวหน่อยครับ แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวอ่ะกี้อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นแนะนำตัวหน่อย อ่ะคนสวยคนสวยในงานแล้วเนี่ยลุกขึ้น
คนนี้ไม่ได้สวยธรรมดานะสวยไปหมดด้วย
สวยไปหมดอ่ะในงานตัว
ค่ะ อยู่สายสองคลาสสิกค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับฝากทั้งหมดเลยนะ
ฝากทั้งกลุ่มเลยค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเดินทักทายเพื่อนๆกันต่อ
เดินไปหา
ครับเนี่ยพี่อยู่ตรงนี้เอง
นั่งอากาศก็พวก
ครับครับใช่ใช่
เดี๋ยวร้อนนะ
ใช่ใช่ กลุ่ม โอเค ครับ ประมาณนี้นะครับ FC ครับ ขอบคุณมากครับ